こんにちはดิฉันมิโกะหัวใจสีแดงนะคะ วันนี้วันที่ 24 มิถุนายนนะคะ 2559 วันนี้พี่น้องได้มาร่วมทำบุญที่วัดพระศรีนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะได้มาสัมภาษณ์อาจารย์ตุ้มนะคะ ซึ่งเป็นที่รักของพวกเราทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์ตุ้มคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาร่วม รำลึกถึงนะคะ คณะราษฎรค่ะ เพราะวันนี้เป็นวันครบรอบ 84 ปีของคณะราษฎรที่ได้ทำการพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครอง แล้วก็สำเร็จไปแล้ว
ค่ะ
รอบหนึ่ง
แต่ตอนนี้
ค่ะ ตอนนี้ก็ไม่ทราบเกิดอะไรขึ้นนะคะ แต่ไงก็ตามค่ะ
ค่ะ
เราก็ แน่นอนที่สุดเรามาที่นี่นะคะเขาเรียกว่าสุสานใช่ไหมตรงนี้เป็นพระธาตุแต่ว่าจริงๆเหมือนสุสานเพราะว่ามีพวกกระดูก
ค่ะ
พระธาตุเจดีย์สีขาว
ค่ะ พระธาตุเจดีย์สีขาวแต่ว่าเป็นสุสานนั่นแหละ
ค่ะ
ใช่เป็นสุสาน
นะคะ บรรจุกระดูกของวีรชนของเราผู้กล้านะคะ วันนี้เรามาสิ่งหนึ่งที่ในส่วนตัวนะคะ
ทำบุญค่ะ
นอกจากทำบุญแล้วในส่วนตัวนี้ก็คือ
ค่ะ
มาวิงวอนว่าอยากให้ดวงวิญญาณซึ่งอาจารย์คิดว่าน่าจะยังอยู่ดูว่าประเทศชาติโดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราได้ก้าวข้ามเผด็จการ
ค่ะ
อำมาตย์สุดฤทธิ์ไปหรือยังนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องวิงวอน
ขอดวงวิญญาณค่ะ
เหล่าดวงวิญญาณขอให้ช่วยพวกเรานะคะ
ค่ะ
ที่จะ
ให้
เอาประชาธิปไตยที่แท้จริงให้กับคนในสังคมไทยให้ได้
ค่ะ แล้วก็หวังว่าพี่ๆน้องๆนะคะ ก็ส่งแรงใจกันนะคะ แล้วก็พวกเรารักกันนะคะ เราอย่าทิ้งกันนะคะ เป็นแรงใจซึ่งกันและกันนะคะ
เดี๋ยวต้องบอกนิดนึง วันนี้ไม่มีทหารมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากทหารนอกราชการ ซึ่งท่านก็เกษียณแก่กันหมดแล้วนะคะ
ค่ะ
ท่านมาเพราะท่านก็อยู่ในส่วนคณะราษฎรค่ะแต่ทหารตำรวจวันนี้ฟรีค่ะ
ค่ะ
ไม่มีค่ะ ก็เขารู้ว่าเรามาทำบุญกันค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณด้วยค่ะ
ค่ะ ขอขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์